สวัสดีผู้มุมหมองทุกท่านนะครับ อยู่กับผมฟิลลี่แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการตั้งค่าสำหรับ พี ซี นะครับ โดยเล่นโดยคีย์บอร์ดล้วนๆเลยนะครับ ไม่มีเล่นจอยเลยนะครับสำหรับคนที่เคยเล่นเกม เอฟ พี เอส มาก่อนนะครับ ผมว่า setting เนี่ยมันอาจจะดูง่ายสำหรับคนที่เคยเล่นเกม เอฟ พี เอส มาก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาการกดอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับการกด reload ปืน การกดใช้ของปกติเลยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการใช้ skill ต่างๆ การใช้ทักษะอาวุธ การใช้เวทเบื้องต้นนะครับ ผมเป็นตัวซามูไรนะครับ อาจจะใช้เวทอาจจะยังไม่สุดถึงที่สุดนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้อัพเลยนะครับ ไม่ได้อัพเวทเลยนะครับสำหรับมือใหม่นะ เป็นแค่เบื้องต้นนะครับ ว่าวิธีการใช้เริ่มต้นมันใช้ยังไงนะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ขั้นแรกนะครับ ให้กดไปที่ระบบนะครับ อ่า ระบบเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ขั้นต่อมานะครับ ให้กดไปที่อันที่สามนะครับ การแสดงผลภาพและเสียงนะครับ ตอนแรกตอนแรกครับ ไอ้บรรทัดนี้นะครับ ตัวแนะนำการควบคุมสำหรับอุปกรณ์ที่เข้าข่ายนะครับ มันจะเป็น gamepad อยู่นะครับ เห็นปะมันจะเป็น Y กดปุ่ม Y ในในใน controller นะครับ ในในในจอยนะครับ ให้เราปรับเป็นคีย์บอร์ดและเมาส์นะครับ มันจะได้ดูง่ายๆนะครับว่า เอ้ย เรากดปุ่ม F เพื่อเป็นค่าเริ่มต้นนะ กด Q ย้อนกลับอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค เรามาถึงการ setting กันเลยนะครับ setting ที่ผมใช้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ วิธีการควบคุม เรากดไปที่เลยครับ ตั้งค่า key อันนี้เป็น setting ของผมเองนะครับ เอ่อ ใครที่ถนัดยังไงก็สามารถ setting ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องตามผมเนาะ โอเค ตามความถนัดนะครับ แต่ส่วนตัวผมเคยเล่นเกม เอฟ พี เอส มาก่อนนะครับ มันอาจจะชินในของผมนะ คนที่เคยเล่น เอฟ พี เอส อ่ะอาจจะชิน setting ผมนะ อะไรอย่างนี้ประมาณนั้นครับ อ่า เคลื่อนที่นะครับ เป็นการเดินปกตินะครับ เป็นเดินแบบว่าเหมือนการเดินแคทวอล์กแบบเดินเท่ๆครับ โอเค ผมจะใช้เป็นตัว C นะครับ เพราะว่ามันจะไม่ทับกับปุ่มอื่นนะครับ ถ้าถ้าเกิดเราใช้เป็นตัว Shift เนี่ย เราผมจะไปใช้ตรงที่ เอ่อ กระโดด เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้นี่แทนนะครับ ถอยหลัง ม้วนตัวแล้วก็วิ่งนะครับ ผมจะเป็นใช้เป็น Shift แทนนะครับ ส่วน W S A D นะครับ จะเป็นการเคลื่อนที่ปกติเลยครับ เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ได้นะ โอเค ก็ตามนั้นเลยครับ แล้วก็กระโดดนะครับ เราใช้เป็น spacebar ครับผม เราถนัดกัน spacebar อยู่แล้วเนาะ เราไม่สามารถแบบใช้ปุ่มอื่นได้เลยนะ ปุ่ม F ปุ่มอะไรที่เขาตั้งมาให้ โอเค ย่อยืนนะครับ ผมจะใช้เป็น control นะครับ แทนตัว X ไปเลยครับ อ่า มันจะมีปุ่มซ้ำนะครับ เราไม่ต้องสนใจมันนะครับ โอเค ปรับมุมกล้องนี่ผมไม่ได้ตั้งนะครับ ปรับมุมกล้องทุกอย่างเลยครับ ไม่ได้ตั้งเลยครับ reset มุมกล้อง อันนี้ก็ตามนี้เลยครับ Q ครับ เป็นปุ่มที่ชินที่สุดแล้วครับ ลอง ต้องลองเล่นดูครับ มันจะถนัดมากครับ ลองดูครับ ส่วนตัวเนี้ยผมแนะนำให้เอาออกนะครับ กดตัว R นะครับ มันจะกลายเป็นว่า อ่า ลองผมกด อ่ะ ถ้ากดปุ่ม R ปุ๊บนี่ครับ ยกเลิกปุ่มที่ตั้งไว้ อ่า มันจะกลายเป็นการยกเลิกนะครับ โอเค อ่าเปลี่ยนเวทมนต์เปลี่ยนคาถานะครับ เปลี่ยนเวทมนต์ผมจะใช้เป็นเลขหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะบอกวิธีใช้ด้วยนะว่ามันใช้ยังไงนะเปลี่ยนไอเทมนะครับเป็นไอเทมปั๊มยาเป็นไอเทม ขี่ม้าหรือเป็นไอเทมเอ่อ mana นะครับปั๊มเพิ่มเอ่อปั๊ม เอฟ พี อะไรพวกเนี้ยนะครับ เราใช้เลขผมใช้เป็นเลขสองนะครับเพราะว่ามันถนัดมันใกล้ที่สุดละมันใกล้มือผมที่สุดละอันนี้แล้วแต่คนถนัดเลยนะครับเรา ไม่นี่อยู่แล้วครับไม่ fix อยู่แล้วครับอ่าเปลี่ยนอาวุธมือขวามือขวาผมจะใช้เป็นเลขสามนะครับแล้วก็ เปลี่ยนอาวุธมือซ้ายจะเป็นเลขสี่นะครับโอเคส่วนอันเนี้ยผมแนะนำเอาออกได้ก็เอาออกนะครับเพราะว่าบางทีเราอ่ะอาจจะกดไปโดนนะครับ ผมก็แนะนำให้เอาออกเนาะ กดปุ่ม R เหมือนเดิมนะครับโอเคโจมตีอ่าเราคลิกโจมตีมือขวาก็คือคลิกซ้ายนะครับเอาที่ถนัดที่สุดนะมือที่ถนัดที่สุดอยู่กับการกดเมาส์ที่ถนัดที่สุดเหมือนกันนะครับก็คือคลิกซ้ายใช่ไหมเราก็จะตีมือขวาปกตินะครับส่วนใช้อาวุธสองอาวุธสองมือนะครับ อ่าใช้อาวุธสองมือโจมตีหนักเราไปกดถ้าเกิดใครมีเมาส์สี่นะครับผมแนะนำเป็นเมาส์สี่นะ โอเคมันจะได้กดที่มือนะครับเราไม่สามารถ กดหลายๆปุ่มภายในคีย์บอร์ดได้นะครับเพราะว่าเรามีแค่ห้านิ้วนะครับเราใช้แค่มือเดียวนะครับไม่ใช่ใช้จอยนะครับจอยมันจะเป็นแบบว่าเราจับสองมือใช่ไหมเรามันก็กดถนัดอยู่แล้วแต่เรากดคีย์บอร์ดมือนึงกดเมาส์มือนึงเราไม่สามารถกดไหวจริงๆครับเราใช้เมาส์สี่เป็นการโจมตีหนักนะครับสำหรับคนที่มีเมาส์สี่นะครับ ส่วนคนที่ไม่มีเมาส์สี่อาจจะต้องใช้ shift คลิกซ้ายนะครับ shift คลิกซ้ายอ่าอันนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่คนถนัดเลยนะแต่ผมไม่ถนัดจริงๆครับมันกดเยอะมากครับเวลาตีบอสตีมอนหรือแบบต้องใช้แบบทักษะการกลิ้งหลบเยอะๆนะครับผมไม่ถนัดเลยให้ไปใช้เมาส์สี่แทนนะครับถ้ากดคนมีนะครับเป็นเมาส์ส่วนมากอาจจะมีกันหมดแล้วครับเมาส์สี่ มันคือปุ่มข้างๆเมาส์นี่แหละครับโอเค การใช้อาวุธมือซ้ายนะครับอ่าก็คลิกขวาปกตินะครับเราก็ตีคลิกขวาอะไรอย่างนี้ โอเคแล้วทักษะการต่อสู้นะครับผมจะใช้เป็นตัว R นะครับผมมันถนัดที่สุดละ โอเคแล้วก็อันนี้ก็เอาออกเหมือนเดิมครับกดออกไปกดตัว R เหมือนเดิม อ่าแล้วการใช้ไอเทมผมเป็นตัว E นะครับการปั๊มเลือดปั๊มอะไรครับผมจะใช้ตัว E นะครับ ส่วนการกดตรวจสอบหรือการเปิดกล่องเปิดอะไรนะครับผมจะใช้เป็น ตัว F นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมกดก่อนอ่าตัว F นี่ประมาณนี้ครับเออการ setting ผมก็จะมีประมาณนี้เนาะเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมลองใช้ให้ดูเลยแล้วกันเพื่อแบบว่าบางคนอาจจะใช้ไม่ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรบ้างเนาะโอเคมาอ่าอย่างแรกนะครับการใช้ทักษะการต่อสู้หรือการใช้เท่าสงครามของอาวุธนะครับ เป็นการกดตัว R นะครับจะเกิดนี่ครับเป็นการใช้อาวุธอ่าส่วนการเปลี่ยนอาวุธมือซ้ายนะครับ นี่ครับเลขสามเห็นไหมเป็นเป็นมันจะขึ้นเลขสามนะครับอ่าสมมุติว่าผมใช้ดาบ ที่มีท่านี้นี่ครับถ้าเกิดจะเป็นแนวตั้งนะครับ มีแนวนอนกับแนวตั้งนะครับ ดาบนี้ผมจะบอกวิธีใช้เนาะแนวนอนจะการเป็นเป็นการกดตีแบบปกตินะครับ คือการคลิกซ้ายเนาะนี่มันจะเป็นแนวนอนอย่างนี้ โอเค ส่วนการที่มันให้อยากอยากให้มันเป็นแนวตั้งนะครับ กดเมาส์ตีหนักครับ กดเมาส์สี่ที่เราเคยตั้งค่าไว้ นี่ครับ อ่า การใช้ทักษะการต่อสู้ของอาวุธเนาะ ส่วนอยากใช้ของมือขวาทำยังไง ให้กด F นะครับ กด F ค้างไว้ แล้วกดคลิกขวานะครับ มันจะถือดาบสองมือ แต่ดาบเนี่ยมันจะเป็นของมือขวานะครับ เราสามารถใช้ได้เลยครับ กดตัว R ปุ๊บ นี่ อ่า มันจะเป็นการใช้ท่าสงครามของอาวุธมือขวานะครับ แต่ว่าดาบของผมเนี่ยมันจะมีสอง step นะครับ เป็น step หนึ่งแล้วก็กดตีหนักมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าบางคนที่อาจจะมีแบบเอาเออท่าสงครามที่เป็นสอง step อย่างนั้น เราสามารถใช้ได้นะครับ โอเค เห็นไหมตีหนัก โอเค มันจะกลายเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ถ้าเกิดอยากยกเลิกการถือสองมือยังไงนะครับ กดคลิกขวานะครับ เอ้ย กด F ค้าง แล้วก็คลิกขวานะครับ ถ้าเกิดอยากถือมือซ้ายทำเหมือนกันเลยครับ ถ้าถือมือซ้ายอาวุธมือซ้ายสองมือ เอ้ย มือขวาสองมือ จะถืออาวุธมือขวาสองมือก็กดเหมือนกันเลยนะครับ กด F ค้าง แล้วก็กดคลิกซ้ายนะครับ นี่ครับ มันจะกลายเป็นการถืออาวุธมือขวาสองมือ เอ้ย เออ ถูกแล้ว ถูกแล้ว มือขวาสองมือครับ อ่า นี่เห็นไหมเปลี่ยนท่าครับ แล้วก็อึ๊บ อ่า ตอนนี้ผม stamina หมดนะครับ วิธีการปั๊มยานะของผมนะ นี่เห็นป่ะ มันจะเป็นแหวนม้านะครับ อ่า อุปกรณ์เดี๋ยวผมไป เนี่ย setting ครับ เนี่ย อันเนี้ยคือการเปลี่ยน item เป็นเลขสองทั้งหมดเลยนะครับ ตอนแรกอะถ้าเกิดคนที่ยังไม่รู้นะครับว่ามาเรียกใช้ยังไงแบบคีย์ลัดนะสำหรับผมคีย์ลัดของผมคือกดตรงเนี้ย ที่จริงมันมีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกเนาะ เนี่ยผมจะใช้ เนี่ยครับ เราสามกด อี เอส ซี นะครับ กดไปที่คลัง ไอ เอ กดไปที่อุปกรณ์ อ่า แล้วมันก็จะมีแถบด้านล่างนี่ครับ อ่า สี่ เออ ทั้งหมด สิบ สิบ ช่องนะครับ เรากด อ่า เนี่ยมันจะมีพวก item พวกเนี้ย เราสามารถกดเรียกมาใช้ได้เลย ส่วนผมก็เอามามาใช้เนาะ อ่าสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ ผมบอกไปก่อนเลย นี่ครับ กดเลขสอง ของผมเป็นเลขสองเนาะ มันก็จะเปลี่ยน item ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อ่ะ ผมปั๊ม mana ปุ๊บ อ่า เห็นไหม กดปั๊ม mana ก็คือกดตัว E นะครับ โอเค การยกเลิกถืออาวุธมือซ้ายก็ถือสองมือก็กด F ค้าง แล้วก็กดเมาส์ที่ถืออาวุธอยู่ อ่ะ คลิกขวาจะเป็นการใช้อาวุธที่จริงนะครับ ผมเป็น power stun อยู่เนาะ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะว่ามันไม่ใช่ power stun มันทำยังไง ถ้าเกิดอยากใช้อาวุธแค่มือเดียวนะครับ ก็คือมือขวา นี่ เห็นไหมตีมือขวา เออ เห็นไหมแล้วก็ตีมือซ้าย อ่า ไม่ใช่ดิ ผมพูดผิด มันต้องบอกว่า ตีมือซ้ายเป็นคลิกขวา ตีมือขวาเป็นคลิกซ้ายนะครับ นี่เห็นไหม พูดผิดพูดผิด โอเค ผมขอโทษด้วย อ่า เห็นไหมมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อ่า วิธีการใช้ต่อไปเลยนะครับ วิธีการใช้เวทนะครับ เราต้องมีอุปกรณ์ชิ้นนี้ก่อนนะครับ คือเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย อ่า ตาประทับองคุลีนะครับ ไปซื้อได้ที่ไหนนะครับ ซื้อสามารถซื้อได้ตั้งแต่ที่เริ่มเกมเลยนะครับ ก็คือไม่ใช่ดิ ต้องเข้าโต๊ะกลมให้ได้ก่อนเนาะ ต้องเข้าโต๊ะกลมให้ได้ก่อนนะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะว่าจะหาจากไหนอีกได้บ้างนะ แต่ว่าผมรอจนเข้าโต๊ะกลมได้นะครับ แล้วไปซื้อที่ ยายขายของนะครับ ยายแฝดขายของที่ในโต๊ะกลมนะครับ อ่ะเขาจะมีอุปกรณ์ขายเยอะมากเลยนะครับ โอเค เห็นไหม นี่นี่ชิ้นนี้นะครับ อ่านี่ครับ นี่จะเป็นชิ้นนี้ แปดร้อย รูนนะครับ ส่วนหินแร่ที่มีทำไมผมถึงมีหินแร่นะครับ ก็คือผมไปเก็บกระดิ่งมานะครับ ก็คือการถวายกระดิ่งเนี่ย มันจะอยู่ในตามดันต่างๆ อันนี้ผมจะไม่ลงลึกนะ เพราะผมอาจจะไม่ให้ให้ข้อมูลไม่ถูกเท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่ลงดีกว่าครับ โอเค มันก็จะมีประมาณนี้เนาะ อ่าเราเราไปใช้อาวุธกันเลยดีกว่า อ่าเดี๋ยวผมขอวับ กลับไปที่ จุดเริ่มต้นของเราก่อนนะ อ่ากะจุดเริ่มต้นของการชี้นำเนาะ โอเค มา วิธีการใช้นะครับ เราก็เลือกอาวุธนะ เลือกให้เป็นนี่เลย เราใส่อะไรเรียบร้อยนะ อุปกรณ์อุปกรณ์เราใส่ เรียบร้อยเนาะ โอเคเนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็นช่องล่างจะเป็นมือซ้ายมืออ่ะถูกแล้วมือซ้าย ช่องบนจะเป็นมือขวานะครับ โอเค เห็นไหมเรากดคลิกขวาได้เลยนะครับ นี่จะเป็นการใช้ เวทนะครับ อ่า สมมุติว่าผมเวท เวทผมอาจจะยังไม่เยอะนะครับ เพราะว่าผมเป็นสายซามูไรนะครับ อ่า นี่มันปาไฟ อ่า อย่างเช่นปาไฟอย่างนี้ปึ๊บ อ่า อะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมก็ มันจะมีอีกอย่างหนึ่งครับ มันคืออย่าลืมนะครับว่าเกมเนี้ย เราไม่สามารถตีแบบว่ายังไงอะแบบสดๆอย่างเงี้ย ไม่สามารถตีแบบสดๆอย่างนี้ได้นะครับ เพราะมันจะเกิดอาการที่แบบว่าเราตีไม่ถูกนะครับ อ่า สมมุติเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเราตีไม่ค่อยถูกนะครับ จะมีวิธีนึงครับ กดปุ่ม Q ครับ มันจะมีปุ่ม เม็ดขาวๆขึ้นมาเห็นไหม มันคือการล็อกเป้านะครับ มันจะทำให้ผู้เล่นที่เขาเล่นจอยอ่ะมันสะดวกครับ แต่อ่ะผู้เล่นเมาส์อาจจะขัดใจนิดนึง แต่ว่าถ้าเล่นมาร้อยชั่วโมงอย่างผมก็สะดวกแล้วมันชินครับ มันเกิดความเคยชินเนาะ โอเค มันก็จะมีประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีอะไรอีกไหมอ่ะ อ่า ใช้ธนูก็ไม่ยากครับ กดตัว R ก็มันจะเป็นเท่าสองอ่าผมไม่มีลูกธนูใช่ไหม อ่า การใส่ลูกธนูนะครับ ก็คืออันนี้ครับ อันนี้จะเป็นลูกศรไว้ใช้กับหน้าไม้นะครับ ใส่ลูกธนูนี่เรามีลูกธนูกัน โอเค ก็จะใส่ช่องแรก ผมไม่รู้วิธีนะครับ ว่ามันจะสลับสองช่องเนี้ยกันยังไง ผมไม่รู้นะครับ ผมถ้าแนะนำก็ใส่แค่ช่องแรกครับ ช่องแรกอย่างเดียวเนาะจอยอ่ะเขาอาจจะรู้นะ แต่ผมไม่รู้จริงๆครับเห็นไหมจะมีลูกธนูชาร์จยิงฟิวอ่าเห็นไหมคลิกขวาก็เล็งเหมือนกันครับคลิกขวาก็เล็งคลิกซ้ายก็ยิงอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคมันน่าจะหมดแล้วไหม อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ลืมไปอย่างนะครับ กด G เปิดแบบนะครับ ไม่สามารถตั้งเป็น ไม่สามารถเลยนะครับ ไม่สามารถตั้งเป็นตัว M ได้นะครับ เพราะว่าในการตั้งค่าเนี่ย มันจะไม่มีตัว G นะครับ อ่าเห็นไหมสังเกตดิ มันไม่มีตัว G นะครับ โอเค มันก็จะมีประมาณนี้ การวาร์ปการอะไรก็ผมจะบอกวิธีนะครับ การวาร์ปการอะไรก็กดตัว E นะครับ อ่า เห็นไหมมันจะมีให้ขึ้นตกลงหรือไม่ก็กดที่เมาส์ แต่มันคลิกไม่ได้นะครับ ต้องกดตัว E เท่านั้นนะครับ กด E เพื่อวาร์ปนะครับ โอเค โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Fury ด้วยนะครับ สำหรับคลิปการ setting ของคีย์บอร์ดหรือการใช้ skill ต่างๆของ พี ซี ก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เจอไว้เจอกัน ใน live stream ครับ เจอกันครับผม